เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Seven Knights Rebirth เหมือนเดิมนะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตาม Channel ของเรานะครับจนตอนนี้ยอด Subscribe ถึง หนึ่งร้อย กว่าๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอืม ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการบิวของให้กับตัวละครนะครับหรือว่าจัดไอเทมให้กับตัวละครนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับหรือคนที่หัดหรือคนที่เพิ่งหัดเล่นเกมนี้นะครับเราไม่รู้ว่าตัวละครเราเนี่ยจะใส่อะไรดีนะครับตัวละครก็เยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ไอเทมก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าจะใส่อะไรดีหรืออะไรยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพามาดูแบบสั้นๆนะครับเข้าใจง่ายๆเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาอีกแล้วนะครับต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้จะพูดโดยรวมนะครับพูดกว้างๆให้เป็นไกด์เป็นแนวทางแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมจะแบ่ง ตัวละครออกเป็นสามหมวดหมู่นะครับหมวดหมู่แรกนะครับคือหมวดหมู่ที่ เป็นตัวละคร damage ของเพื่อนๆนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะมีตัวละคร ธาตุ น้ำธาตุไฟธาตุมืดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ เพื่อนๆคิดว่ามันคือตัวละคร damage ของเพื่อนๆใน ไอ ดี นะครับถัดมานะครับเป็นตัวละครประเภท support นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวยืน buff ตัวแจก buff หรือตัวแท้งหรือตัว heal ตัวชุบอะไรของเพื่อนๆที่มีใน ไอ ดี นะครับผมจะถือว่ามันเป็นกลุ่มประเภท support นะครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับจะเป็นกลุ่มประเภทตัวทำ damage ให้แก่บอสนะครับหรือว่าตัวตีบอสนั่นเองนะครับตัว damage หลักนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มแรกกันนะครับกลุ่มแรกจะเป็นตัวละคร damage นะครับตัวละคร damage เนี่ยชื่อก็บอกนะครับว่าเป็นตัวละครประเภททำ damage นะครับดังนั้นมันจึงจะต้องพึ่งอุปกรณ์หรือไอเทมที่ที่จะทำให้ตัวมันเองนะครับแรงขึ้นนะครับยอนฮีนะครับยอนฮีเนี่ยก็ผมใช้มาเป็นตัวฟาร์มนะครับตอนนี้ก็เลยจะต้องทำให้มันฟาร์มได้ก็คือเราจะต้องบิวค่า critical ครับ ให้ใกล้เคียงร้อยที่สุดนะครับเพราะว่าจำไว้เสมอนะครับว่าเกมนี้ถ้าเราติด critical เนี่ยจะแรงกว่าการโจมตีธรรมดานะครับ critical ก็คือเลขตัวสีส้มๆนะครับการโจมตีธรรมดาจะเป็นเลขสีขาวนะครับถ้าติดจุดอ่อนจะเป็นรูปเป้านะครับอ่ะประมาณนี้นะก็ เซตที่ผมแนะนำสำหรับตัวละครประเภทโจมตีนะครับก็จะเป็นเซต critical นะครับอ่ะ critical ของ แนะนำเป็นเซต critical นะครับเพราะว่ามันหาง่ายแล้วก็ทำง่ายนะครับอ่ะอย่างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่อย่างใส่สองชิ้นนะครับใส่เซตสองอันก็จะได้ critical มา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดว่าเราใส่สี่ชิ้นเนี่ยเราจะได้ critical เนี่ยมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ไม่สนพลังป้องกันอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการตีแบบไม่สนพลังป้องกัน แถมมาให้ด้วยนะครับนิดนึงตัวละครที่เป็นตัวละคร damage เรานะครับแนะนำว่าให้ build cri เนี่ย ใกล้เคียงร้อยหรือว่าทำเกิน แปดสิบ ขึ้นไปเนี่ยกำลังดีเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ damage เราเนี่ยแรงขึ้นมากๆเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสติด cri ได้สูงครับอ่ะอย่างเช่นรินนะครับเดซี่นะครับสังเกตว่าตัวละครสาย damage ทุกตัวของผมนะครับจะใช้เป็นเซต critical หมดเลยนะครับอ่ะอย่างแทโอนะครับ จริงๆเนี่ยแทโอผมใส่เป็นเซต critical นะครับแต่ว่าตอนนี้ลองมาลองเซตปลาไหลดูนะครับแต่ว่าก็หนีไม่พ้น critical เหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับก็ใส่เป็น critical เหมือนกันนะครับก็คือตัวละครที่เป็นประเภทโจมตีนะครับหรือตัวละครที่เป็นตัว damage ของเพื่อนๆหลักๆเลยนะครับ ผมแนะนำให้เป็นเซต critical นะครับเพราะว่าหาง่ายแล้วก็ทำของบิวของได้ง่ายนะครับทุกตัวเลยนะครับแนะนำเป็น critical นะครับสำหรับคนเริ่มต้นนะ ต่อมานะครับเป็นตัวละครประเภทสาย support นะครับสาย support เนี่ย จะมีหลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอีวานนะครับที่เป็นตัวละคร สาย แจกโล่ให้เพื่อนเป็นตัวแท้งเรียกเรียกได้ว่าเป็นตัวแท้งของทีมเลยก็ได้นะครับยูอินะครับเป็นตัวละคร heal นะครับกันไฟเผาได้แล้วก็มีชุบได้อะไรอย่างนี้นะครับบิสกิตอ่าบิสกิตก็เอามา แจก buff จุดอ่อนให้เพื่อนนะครับแล้วก็มีลดเกราะอ่าแล้วก็อย่างเพลตันนะครับเพลตันนี่ก็มีซูมมี fix damage เด้งครับตัวนี้ก็เอาลง พี วี พี นะครับอ่ะถือว่าเป็นสาย support ทั้งนั้นเลยนะครับในกลุ่มนี้นะที่ผมยกมาคร่าวๆนะครับตัวละครในกลุ่มนี้นะครับอุปกรณ์ที่ผมจะแนะนำก็คือเซต บล็อกนะครับถ้าใครหาได้นะอ่า ถ้าใครหาได้นี่เซตบล็อกก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นรูปตัวนี้นะครับอ่ะรูปเกราะแล้วก็มี สัญลักษณ์สะท้อนกลับนะครับเพราะว่าเซตบล็อกนะครับมันจะบิว บล็อกเนี่ย ค่อนข้างง่ายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบิสกิตนะครับบิสกิตผมใส่เป็นเซตบล็อกทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับอ่ะ มันก็จะบล็อกร้อยพอดีนะครับเพราะว่า ออฟหลักของมันคือบล็อกนะครับแล้วก็มีห้อยออฟรองเงี้ย มาเป็นบล็อกอีกนะครับแล้วก็เซตของมันเนี่ยถ้าใส่ สี่อันเลยนะมันจะได้บล็อกขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราโดนตีแล้วติดบล็อกเนี่ยมันจะลดความเสียหายอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ เราโดนเสร็จปุ๊บเราติดบล็อกแล้วมันก็จะ damage เบาลงอีกครับทำให้ตัวละครเรายืนนานมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าก็ตัวละครในกลุ่มนี้นะครับแนะนำเป็นเซตบล็อกนะครับหรือถ้าใครยังหาไม่ได้ใส่เป็นเซตเลือดแทนนะครับจากมังกรนะหรือใส่เป็นเซต defense นะครับหรือว่าเซตป้องกันอย่างอีวานผมก็ใช้เป็นเซตป้องกันนะครับเพราะว่าเอา defense นะครับ defense เยอะๆมันจะได้ยกโล่ ให้เพื่อนเนี่ยเยอะๆหน่อยนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ สาย support นะครับโอเคตัวละครกลุ่มสุดท้ายนะครับเป็นตัวละครประเภทตีบอสนะครับหรือว่าตัวทำ damage หลักของบอสนะครับก็แนะนำว่าใส่เป็นเซต ตีบอสนั่นแหละครับ คือเซตของมันนะครับ อ่ายกตัวอย่างเช่นอ่าปาสคานนะครับปาสคานเนี่ย ก็ นี่นะครับเซตของมันนะครับเป็นเซต นี่เลยนะครับผู้ล้างแค้นนะครับเป็นเซตไฮดรานะครับที่ drop จาก บอสไฮดรานะครับแนะนำว่าถ้าใครหาได้นะครับในช่วง เริ่มต้นอาจจะยังหาไม่ได้นะครับอาจจะไปสัก กลางๆเกมนะครับอาจจะอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับถ้าใครหาได้แนะนำหามาใส่นะครับเพราะว่า ดูนี่ครับใส่สี่ชิ้นนะครับมันจะสร้างความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้แรงนะครับแล้วก็ เพิ่มปริมาณความเสียหายอีก ต่อบอสนะครับอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมกันแล้วจะเป็น เจ็ดสิบ นะครับมันจะทำให้ปาสคานเราครับยิงบอสได้แรงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเราจะ ยิงบอสได้เร็วนะครับแล้วเราก็จะ ฟาร์มได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะก็ เอสปาด้านะครับช่วงนี้เห็นคนตีวัวกันเยอะก็ เซตบอสเลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มีในช่วงแรกๆก็แนะนำเป็นเซต critical เลยนะครับอ่าเพราะว่าเป็นตัว damage นะ เออ critical อย่างนี้ผมก็ใส่เป็น cri นะครับอ่า cri หนึ่งความเสียหาย cri หนึ่งนะอ่า เซอินเหมือนกันนะครับเป็นเซตบอสนะครับใครหาไม่ได้ก็ใส่เป็นเซต cri ก็ได้นะครับหรือเซตมังกรก็ได้นะอ่า โอเคสำหรับการ build item การ build ของก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่เพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้แล้วยังไม่รู้ว่าตัวอะไรจะใส่ ของแนวไหนประมาณไหนนะครับก็ใส่ประมาณนี้นะครับตัว damage ก็ใส่เป็นเซต cri ไปนะครับตัว support ตัว heal ตัว tank อะไรเราก็ใส่เป็นเซตบล็อกนะครับหรือตัว ทำ damage กับบอสนะครับก็หาของพยายามหาของบอสมาใส่ให้ได้นะครับอ่าหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับคลิปนี้มาเร็วไปเร็วเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับแต่ ผมก็จะพยายามมาทำคลิปให้ได้ได้ดูกันนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับขอให้เพื่อนๆเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบาย